บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุณณปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายะนิวารณสตมัตถัสสะ ภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสม หาปุริสสาลักขณานุภาเวนะ อสีสีตยานุพยัญชนานุภานะ อัต ถุ อัตถุตตะละสตมังคลานุภาเวนะชัมฉันฉัพพันนะรังสียานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสปาละมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปาละมิตานุภาเวนะ ทัสสะปาละมัตถถปา ละมิ ตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาวะภาเวนะ จาตุราสีติสหัสสะธัมมักขันธานุภาเวนะ นาวโลกุตตละธัมมานุภาเวนะ อัตถัง อัตถังขิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมะ สมาปัตติยานุภาเวนะ ชาละพิยานุภาเวนะ จตุสัจจญาณาญาณานุภาเวนะ ทัสสะภละญาณานุภาเวนะ สัพพยุตตญาณานุภาเวนะ เนเมตตากรุณามุทิตาอุเบกอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปาริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสระนานุภาเวนะ ตุยหังสัพพะโลคาโสกุปัทถวะทุกข โทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอัตตลายาปิวินวินัสสันตุ สัพพะสังกัป ปาตุยหัง สามินันตุทีคายุตาตุยหังโหนตุ สตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหนตุ สัพพทาอากาสปะพะตะวะนะภูมิคังคามะหาสมุทธา อารักขา อารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุอนุรักขันตุ ภัก ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต นักขัตตายักขภูตานัง ปาปักขะหะนิวาระนา ปาริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตตายักขภูตานัง ปาปักขะหะนิวาระนา ปาริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตตายักขภูตานัง ปาปักขะหะนิวาระนา ปาริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะ นัปปติกังเขอานาอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่มา ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุ ปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อาสังหิลัง อาสังกุปปังตังวิธานมะ นุพะลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามะละนางสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆลันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยน กับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิน หปัญจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมะหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมะหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมะหิ มะระณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพ หิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมะหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารนาสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโท ภาวิสภาวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวัง เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัญจเวกขิ ตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุก ทุกวันทุกวันเทอญ สาธุ